สวัสดีค่ะ ฉันนางนาลีป่าสนามชุมชนบ้านตุ่มค่ะ
ดิฉันนางหมอทิพย์
ค่ะ
สุพรรณคำ ชุมชนบ้านตูมค่ะ
ค่ะ โครงการพัฒนาศักยภาพของอสมดูแลผู้ป่วยค่ะ ชอบใจหลายค่ะ เพราะว่าได้ความรู้หลายอย่าง ชอบใจหลายหลายหลายอย่างหลายๆแนวเลยล่ะค่ะ ชอบใจทั้งคุณหมอให้คำแนะนำจะไปปฏิบัติตามเท่าที่จะเฮ็ดได้ค่ะ อยากให้เฮ็ดไปแบบนี้เรื่อยๆสนใจถ้ามีโครงการแบบนี้ชุมชนบ้านตุนยังสนใจชุมชนบ้านตุนสนใจมากยังจะไปเฮ็ดต่ออยู่ค่ะ มากหลาย
ครับ ครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า หนึ่งสองสามอ่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสมบุตรดาน้อยชุมชนหนองแวงเมืองเก่า3ค่ะ
จ้า
ได้มาเข้าโครงการนำอสม เพื่อพัฒนากายภาพอสมนี่รู้สึกว่าดีใจประทับใจนะคะเพราะว่าคุณหมอเพิ่นเอาพระมาเทศน์ให้ฟังแล้วก็ได้ความรู้มีการรู้จักการเป็นการตายว่ารู้สึกว่าโครงการนี้ดีมากเลยค่ะเพราะว่าเฮาสิได้ทำใจตอนเวลาเฮาเจ็บป่วยเฮาก็สิได้รู้สึกว่าเจ้าของปฏิบัติตัวแบบใดแล้วก็สิไปแนะนำคนไข้ในชุมชนเฮาแบบใดสิได้ไปดูแลเพิ่นแบบใดนะคะประทับใจทุกอย่างค่ะกับกิจกรรมนี้ค่ะ ประทับใจที่สุดที่ว่าเฮาพากันตายกันเป็นคนป่วยนี่ค่ะประทับใจหลาย
ครับอยากให้เพิ่มเติมตรงใดบ่ครับ
อันความเพิ่มเติมก็คืออยากให้มีหลวงพ่อมาเทศน์เพิ่มค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ สามสองหนึ่ง action เอาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันแม่ลำไพกำดูกมาเป็นในนามตัวแทนของชุมชนพระนครศรีบริรักษ์ดีใจมากที่ได้มาเข้าร่วมโครงการกับคุณหมอเพิ่นมื้อนี้มีความรู้สึกดีใจที่เห็นประสบการณ์หลายๆอย่างแบบที่ว่าเช่นหมอเพิ่นแนะนำว่าให้รักษาคนป่วยแบบใด ให้ไปดูแลคนไข้แบบใดที่มาเรียนรู้กับหมอมื้อนี้ก็รู้สึกว่ามีความดีใจที่ได้รู้ได้เห็นนำ คุณหมอมื้อนี้ก็สิเอาไปปฏิบัติในชุมชนของตัวเองถ้าไปเยี่ยมคนป่วยหรือให้ไปแสดงตนกับเวลา
ครับมา
หมอเพิ่นแนะนำจั่งใดก็สิไปแนะนำคือความหมอเพิ่นแนะนำไปนี่ล่ะค่ะ
ครับ
จ้ะเพราะว่าชุมชนก็มีคนป่วยมะเร็งแหน่เป็นคนพิการแบบ ติงบ่ได้แขนขา ข้างหนึ่งตายเปี้ยนตายลอยไปก็ไปดูแลนำเพิ่นทุกอาทิตย์นั่นล่ะค่ะก็
อ๋อ
ที่มาเข้าร่วมโครงการของหมอมื้อนี้ก็ได้ความรู้ไปหลายอย่างก็สิไปปฏิบัติตามความหมอพาเฮ็ดมื้อนี้ล่ะ ในโครงการกิจกรรมอิหยังของเราแสดงตนเอง เห็นความดีความงามนี่ล่ะก็เลยสิเอาไปปฏิบัติตามความของหมอมื้อนี้ล่ะค่ะ
ครับ ครับอยากให้เพิ่มเติมจั่งใดบ่
จ้ะ กะความเพิ่มเติมกะมีอยากให้ไปดูแลชุมชนเพราะว่าชุมชนของฉันมันน้อย
อืม
แล้วก็เวลาเป็นงานเป็นการอิหยังจั่งซี้ก็ คอยบริหารไปเรื่อยๆนั่นล่ะขาดเขินอันใดก็ปรึกษาหมอเพิ่นคือเก่านั่นล่ะให้หมอไปดูแลคนป่วยนำทุกเวลาระยะนี่ล่ะค่ะ
ครับ อยากให้หมอลงไปเยี่ยมนำอ๋อ
จ้าอยากให้หมอไปเยี่ยมนำเพราะว่าชุมชนมันน้อยปะอสม.ก็มีน้อย
ครับ ครับ
สม.พวกฉันมันบ่หลายคนมีน้อยคน
ครับ
จ้ะก็เลยอยากให้ความคิดเห็นจากหมอนี่แหน่ไปแนะนำจั่งซั้นจั่งซี้ที่มาเรียนรู้มื้อนี้ก็ได้ไปหลายอย่างอยู่ดอกค่ะ ก็เลยสิเอาไปเป็นตัวอย่างของชุมชน
ครับ
ก็สิบ่มีหยังอีกก็สิเว้าได้แค่นี้ล่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะเพิ่งอันนี้เพิ่งชื่อเล่นชื่อออยค่ะ คนที่มานี่ คนที่มาเป็น ตัวแทนชุมชน
เป็น ตัวแทนชุมชนใดจ๊ะ
ไอ้เพิ่งเป็นตัวแทนของชุมชนหนองแวงเมืองเก่าหนึ่งค่ะ
หนองแวงเมืองเก่าจ้ะ
จ้า จ้าที่ดีใจเพราะว่าเพิ่งได้มาร่วมโครงการกับเพิ่น
ครับ
แล้วก็อยากให้พี่น้องทุกคนนี่ เพิ่งอยากให้เพิ่นมาเฮ็ดมาแสดงออกแบบนี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าไอ้มาสองมื้อนี้เพิ่งรู้สึกว่า หนูนี่จะได้ความรู้หลายค่ะจากพื้นฐานที่ว่า
อืม
เบิ่งไอ้เราบ่มีพื้นฐานอิหยังมาแล้วเราได้มารับความรู้แล้วก็อยากให้พี่น้องชาวบ้านเรานี่มาร่วมโครงการ เบิ่งแบบนี้ทุกปีทุกปีค่ะ
ดีดอกให้อสมน่ะมาร่วม
ครับ
ค่ะ
อยากให้เพิ่มเติมอย่างอีกบ่
ก็ บ่ค่ะแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ
ครับอ่า ครับขอบคุณครับได้ครับ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประไพจันทุ่มเด้อค่ะชุมชนวัดธาตุอสมชุมชนวัดธาตุค่ะ
คุณแม่ประเที่ยงย่อมจินดาชุมชนวัดธาตุเด้อค่ะเด้อคุณหมอค่ะ
ครับ
ร่วมทำสีชุมชนวัด
ครับใจหลาย
มื้อนี้ ได้รับความรู้หลายเด้อค่ะคุณหมอ อยากให้คุณหมอจัดแบบนี้อีกจักเดือนละครั้งหรือสองครั้งก็ยังดี
ครับ
เพราะมันได้ความรู้นะคะ แล้วก็สิเอาตรงนี้
ไปดูแล
ไปดูแลในคนในชุมชนเฮาเพราะว่าชุมชน
ชุมชนค่ะ ว่าชุมชนเนี่ยก็มีตั้งแต่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหลายนะ
อืม
ชุมชนวัดธาตุมีคนเป็นจังซี่หลายค่ะ
หลาย
ครับ
แล้วบัดทีนี้อีกอย่างหนึ่งฉันคิดว่าความคิดของฉัน อยากให้เอาอสม ที่บ่ทันได้อบรมน่ะ
อืม
ที่เขาเจ้าเป็นมาแล้วแต่ว่าอยากให้เขาเจ้ามาร่วมนำจังซี่นะขอฝากคุณหมอให้เด้อค่ะ
อืม ครับ
ซอยบอกชุมชนวัดธาตุให้ฉันแหน่
ครับ
จ้ะ
เหมือนเหมือนเป็นแบบไอ้อย่างไรหลักสูตรบังคับอสม
คือ ค่ะเปลี่ยนให้คนที่เพิ่นบ่เคยมาให้เพิ่นมา
เนาะ เออ
มีแต่เอาหนาเก่า
เนี่ยค่ะ
หนาเก่าๆความรู้หลายแล้ว
ค่ะ จ้าคือความรู้มัน
เออ
แน่นแล้วค่ะ
แน่นแล้ว
จ้าแต่ว่าอยาก
อืม
ๆพวกใหม่ๆ
ให้คนใหม่ๆอ่ะอยากให้คนที่เขาเจ้าเป็นแล้วอยากให้เขาเจ้ามาเพิ่มเติมคือหมู่ฉันแน่จังซี่นะ
ครับ โอ้ครับ
ขอฝากเด้อค่ะเด้อ
เขาฝากเด้อคุณหมอเด้อค่ะ
ครับได้ครับจะมีเพิ่มเติมอย่างอื่นอีกบ่อยากให้
ก็
แค่นั้น
ก็ดีเบิดทุกอย่างแหละค่ะแต่ว่าสิเพิ่มเติมอิหยังแต่ว่าก็แล้วแต่คุณหมอแต่ว่าก็อยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ
ดีเบิดทุกอย่าง
อยากให้ขยายไป
อยากให้ขยายแบบนี้อีกแต่ว่าได้รับความรู้หลายอะนะคะ
ขยายกิจกรรม เอามีพระอาจารย์มีหลวง
ครับ
จ้ะ
พ่อหยังมา
อยากมาเฮ็ดแบบนี้ก็ดีเบิดเลยค่ะ
บรรยายธรรมให้ฟังสิก็
ครับ
พอใจแล้วค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
จ้ะจั่งซั้นล่ะค่ะ
ครับ
จ้ะ
ครับ เริ่มเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อเรื่อง
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ สุภราพร พรหมลักขโน พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ ก็เป็นพยาบาลที่ได้รับหน้าที่ให้ดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองและระยะสุดท้ายของโรงพยาบาลขอนแก่น ก็ได้รับคำเชิญจากคุณหมอแจ็คนะคะ ให้มาร่วมงานในการอบรมอสม.เกี่ยวกับการเผชิญความตายอย่างสงบ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทำงานร่วมกับชุมชนค่ะ ก็ ตั้งแต่จบมาจากเรียนเป็นนักเรียนพยาบาลเนี่ยยังไม่เคยได้ทำงานร่วมกับชุมชนอย่างเต็มที่นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่า ดีมากแล้วก็คุณแม่อสม.ทุกคนเนี่ยก็เป็นกันเอง แล้วก็มีความตั้งใจในการที่จะ รับความรู้จากที่ทางวิทยากรมอบให้นะคะ ค่ะ คำถามอีกคำถามค่ะ
ครับ อยากคิดว่าจากกระบวนการตรงนี้อยากให้เพิ่มเติมอะไรไหมครับเพื่อที่จะแบบ อาจจะเป็นการเชื่อมต่อกับโรงพยาบาลขอนแก่นไหมครับ
ค่ะก็ อยากสิ่งที่ต้องการที่จะให้เพิ่มเติมนั่นก็คือเรื่องของการทำงานแบบเชื่อมต่อเป็นเครือข่ายอะค่ะหมายถึงว่าตอนนี้เราติด ความรู้ติดอาวุธให้คุณแม่แล้วว่าการเจริญมรณสติการเผชิญกับความตายการบอกข่าวร้ายเนี่ย จะต้องตั้งสติยังไงแล้วก็มีการดำเนินการยังไงทีนี้อยากให้ลงถึงสู่การปฏิบัติที่ว่าถ้าหากว่าคุณแม่ตรงนี้ได้มีการเผชิญกับ ประสบกับเคสจริงๆจะทำยังไงเพราะบางครั้งเนี่ยอยู่ในห้องเรียนสถานการณ์หนึ่งแต่พอเจอสถานการณ์จริงเนี่ยจะนึกอะไรไม่ออกก็มีก็อยากจะให้มีการลงเยี่ยมบ้านเป็นแบบ
อืม
เชิงปฏิบัติการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ได้ทราบถึง ระบบการเชื่อมต่อของเครือข่ายการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายว่าจากโรงพยาบาลเราจะมีการประสานงานยังไงแล้วลงไปสู่ชุมชนเราจะร่วมกันดูแลยังไง
อืม
เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพการดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ ครับขอบ
ก็คงมีเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ